สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel ครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอครับวิธีการต้ม กระหล่ำปียังไงนะครับ ไม่ให้เขา เปื่อยเละจนเกินไปนะครับ ก็เราก็ มีเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่เราจะ มานำเสนอให้คุณคุณแม่บ้านนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็จะดึงใบที่เขา แก่ที่เขานี่ออกก่อนนะครับ อันนี้ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเอาไส้กลางเขาออกนะครับ ก็ สำหรับหัวปีหัวนี้ผมก็ทำเอาออกไปก่อนนะครับ เพื่อให้ ง่ายในการบรรยายนะครับ คือไม่ต้องรอครับเวลาผมออกนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้น้ำร้อนนะครับ มาทำการ ต้มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราต้มน้ำร้อนไว้จนร้อนได้ที่นะครับ เราก็จะ นำนะครับน้ำร้อนนะครับมาเทใส่ตรงกลางนี้ครับ ที่เรา ดึงไส้เขาออกนะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็หาภาชนะอะไรก็ได้ครับมาปิด เช่นฝาหม้อนะครับ ครับ แล้วก็เราก็จะหาฝาหม้อมาปิดไว้นะครับ ทิ้งไว้สัก สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับ หลังจากรอ สิบถึงสิบห้านาทีนะครับ เราก็จะมาเปิดดูกันนะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นว่า อ่ากระหล่ำปลีนะครับ ที่เราใช้น้ำร้อนหยอดลงไปตรงอ่า ไส้กลางเขานะครับ ก็จะ อ่า สุกนะครับ แบบนี้นะครับ สุกนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ออกสีคล้ำนะครับ นี่ครับ ก็จะจับดูนิ่มนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถเอาไป ทานกับน้ำพริกได้แล้วนะครับ นี่ครับ ก็นิ่มนะครับ จับดูนิ่มก็คือถือว่าโอเคนะครับ กระหล่ำปลีนะครับ ก็เราพยายามนะครับ อย่าไปทานดิบๆนะครับ เพราะว่าจะ เป็นอันตรายต่อ ร่างกายเรานะครับ พยายาม ถ้าเราไม่ลวกเราก็ต้มไปเลยนะครับ นี่ครับก็ เห็นไหมครับ นิ่มนะครับ สามารถแกะออกทานได้เลยนะครับ นะครับ ก็สุกนะครับ นะครับนี่ครับ ก็สามารถทานกับน้ำพริกได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ